นี่จะเป็นดวงชะตาของชาวราศีธาตุลมประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นี้นะคะ มาดูกันนะคะว่าในเดือนแห่งความรักนี้นะคะ รวมไปถึงเป็นเดือนแห่งการเปิดรับสิ่งใหม่ๆในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้ด้วย ชาวธาตุลมนะคะ จะได้พบเจอกับเรื่องดีหรือไม่ดี มีเซอร์ไพรส์อะไรที่รอคุณอยู่หรือเปล่านะคะ ดวงชะตาจะนำพาคุณไปสู่อะไร มาล้วงใจไขความลับกันค่ะ อันดับแรกนะคะ อยากให้ชาวราศีธาตุลมนะคะ หลับตาลงค่ะ ตั้งสมาธิตั้งจิตอธิษฐานนะคะ สิ่งใดก็ตามที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งใดก็ตามที่กำลังจะมาถึงคุณ สิ่งใดก็ตามที่กำลังจะมาถึงในอนาคตอันใกล้นี้ ขอสิ่งเหล่านั้นจงปรากฏ แด่ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ค่ะท่านใดที่ชื่นชอบการทำนายดวงแบบนี้ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากจะเช็คดวงส่วนตัวซึ่งเป็นดวงของคุณจริงๆ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นดวงของคุณ 100% ไม่ใช่แบบ Random ก็สามารถที่จะจองคิวเข้ามาได้เลยมีทั้งแบบพิมพ์และแบบโทรค่ะ เจดนะคะ โอ้โห เปิดมาแบบสับ นะคะ The World Page of Coin นะคะ เปิดมาแบบรุนแรงมากนะคะแม่ อะไรอีก ไหนมาดูกันซิจะเป็นอย่างไรนะคะ Nine of Swords ค่ะ Nine of Cups นะคะ Three of Spears นะคะอันนี้แม่หมอมองว่าดีนะคะ คุณอาจจะถึงจุดสิ้นสุดของเรื่องบางเรื่องแล้วนะคะ หรือคุณจะได้เจอกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่คุณอาจจะกังวลใจอยู่นี้นะคะ หรือความกังวลใจอะไรบางอย่างกำลังจะสิ้นสุดลงนะคะ ปัญหาอะไรที่คุณคิดมากกังวลใจนะคะ อาจจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่กำลังจะสิ้นสุดแล้วคุณอาจจะต้องอดทนนะคะสำหรับในเดือนนี้นั่นเองนะแม่หมอมองว่าสำหรับชาวราศีธาตุลมนะคะ ที่มาเจอคลิปนี้นะคะ คุณอาจจะมีโอกาสนะคะ ที่จะได้ move on จากบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ดี อย่างเช่นนะคะ เรารู้สึกเจ็บปวดเหลือเกินนะคะ เหนื่อยนะเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องรับผิดชอบนะคะ หรืออาจจะเป็นหนี้สินก็ได้นะคะ มองว่าคุณอาจจะมีโอกาสที่จะจบในเรื่องของหนี้สินหรือสิ่งต่างๆลงนะคะ บางอย่างที่อึดอัดมานานเหลือเกินนะคะ จะมีการจบนะ มีการตัดขาดนะคะ หรือคุณอาจจะเดินออกมาจาก ที่ทำงานที่ไม่ดีสิ่งต่างๆที่มันไม่ดี และมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ คุณกำลังจะเหมือนได้เกิดใหม่นะคะ หรือได้พบกับสิ่งใหม่ๆนะคะแม่หมอมองว่ามีโอกาสที่การเจ็บป่วยของคุณจะสิ้นสุดลงแล้วนะคะสำหรับ ในเดือนนี้นะคะนะมันจะก่อเกิดชีวิตใหม่ๆการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ หรือใครบางคนที่อาจจะอกหักนะคะ เจอเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ไม่คาดฝันนะคะ มันแลดูแล้วมันจะสิ้นสุดลงนะคะ และมีโอกาสที่คุณจะเปลี่ยนแปลงไปสู่ชีวิตนะคะ สิ่งใหม่ที่มันดีขึ้น มีการย้ายถิ่นฐานนะคะ มีการเปลี่ยนที่ทำงาน มีการเปลี่ยนแฟนนะคะ การเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเดินทางมาถึงคุณนะคะ รวมไปถึงนะคุณจะมีโอกาสได้เจอกับอะไรใหม่ๆด้วย เช่นจังหวะในการหาเงินใหม่ๆนะคะ จังหวะ ที่เราจะสามารถสร้างรายได้อะไรบางอย่างได้เพิ่มเติม หรือจะมีใครบางคนซึ่งอาจจะเป็นชาวราศีพฤษภกันมังกรนะคะ เข้ามาสนับสนุนหรือให้การช่วยเหลือนั่นเองค่ะ มองว่าสำหรับปัญหาอะไรต่างๆ ที่คุณอาจจะพบเจอมาเนี่ยนะคะ ซึ่งมันอาจจะแย่มานานอย่างเช่น ชาวราศีธาตุลมอาจจะเจอกับความรักที่มัน toxic นะคะ ความรักที่มันไม่สามารถไปต่อได้แล้วนะคะ คุณจะเหมือนมีการตัดจบสิ้นสุดและเดินหน้านะคะ จะได้เจอกับสิ่งใหม่ๆ ที่เข้ามาอย่างแน่นอน หรือใครบางคนนะคะที่อาจจะอยากมองหางานใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆนะคะ มันอาจจะไม่สามารถที่จะอดทนกับสิ่งเก่าได้แล้วอีกต่อไปนะ คุณจะมีโอกาสเปลี่ยนงาน เปลี่ยนที่อยู่นะคะ เปลี่ยน something อะไรบางอย่างแล้วนำไปสู่เส้นทางที่มันดีขึ้นนั่นเองค่ะนะ การเปลี่ยนแปลงของคุณนี้มันมี สิ่งที่คุณอดทนมานานอยู่นะคะ ในช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอกับการปวดหัวนะคะนะเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาหรือเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เข้ามา เช่นนะคุณอยากจะเป็นคนนี้ อยากจะเป็นคนที่มีกินมีใช้ไม่ขาดมือนะคะ แต่ว่าสภาพในที่ทำงานของคุณน่ะมันไม่เอื้ออำนวยเลย มันไม่สามารถทำให้คุณไปมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมได้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดกับสิ่งที่มันไม่ทำให้ชีวิตของคุณเจริญก้าวหน้า และอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะนำไปสู่ชีวิตที่มันดียิ่งขึ้นนะคะ มองว่าชาวราศีธาตุลมจะมีการเปลี่ยนแปลงนำชีวิตไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ ตบมือให้เลยนะคะ คุณจะได้กลายไปเป็นคนนี้แล้วนะคะ จากที่เครียดเหลือเกินกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ ถูกกักขังนะคะ ชีวิตไม่มีอิสระนะคะ หรืออึดอัดกับบางสิ่งบางอย่างนะ คุณจะมีโอกาสที่จะเหมือนได้ไปเป็นนะคะ สิ่งที่คุณรู้สึกว่าชีวิตมีความสุขมีกินมีใช้ไม่ขาดมือนะคะกำลังจะมีเงินทองไหลมาเทมาชีวิตอุดมสมบูรณ์มากขึ้นกว่าเดิมค่ะนะดังนั้นบอกได้เลยนะคะ ว่าคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ สิ่งที่ไม่ดีจะสิ้นสุดลงแล้ว และก่อเกิดชีวิตใหม่ๆนะการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาของคุณกำลังเดินทางมาถึง คุณกำลังจะออกจากความอึดอัดนะคะ แล้วก็นำไปสู่การที่มีชีวิตที่สุขสบายมากยิ่งขึ้นเหลือกินเหลือใช้นะคะ รวมไปถึงถ้าคุณมีความคิดอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแนะนำนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้คุณอาจจะเน้นไปเกี่ยวกับงานที่ให้บริการก็ได้นะคะ อะไรได้บ้างนะคะ ขายอาหารเครื่องดื่มคาเฟ่ของกินชากาแฟ หรืออะไรก็ได้ที่เป็นการบริการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานออนไลน์ก็ได้ด้วยนะ ขายของให้ลูกค้ารับ consult ลูกค้านะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการบริการทำได้หมดเลย จะดีด้วยส่งผลดีอะไรบางอย่างกับคุณนะคะ ตอกย้ำด้วยไพ่ใบนี้นะคะสามไม้เท้า คุณกำลังวางแผนให้ตัวเองแล้ว คุณกำลังจะออกมาจากบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ดีอึดอัดนะคะทำให้คุณรู้สึกเซ็งนะคะ หรือว่ารู้สึก toxic กับบางสิ่งบางอย่าง และกำลังจะตั้งเป้าที่จะเดินไปสู่เส้นทางสู่อนาคตใหม่ๆให้กับตัวเองค่ะ มองว่าคุณจะมีโอกาสได้พบเส้นทางที่ใช่ของตัวเอง ได้พบเจองานที่ใช่สำหรับตัวตนของคุณ ได้พบเจอรักใหม่ๆที่คุณรู้สึกว่าไม่ต้องกัดก้อนเกลือกิน และนำคุณไปสู่เส้นทางที่ดีขึ้นมีอนาคตร่วมกันก็ได้ด้วยนะคะ มองว่าชาวราศีธาตุลมคุณกำลังจะพลิกฟื้นดวงชะตา หรือออกมาจากบางสิ่งบางอย่างที่มัน toxic และไม่ดีแล้วนั่นเองนะคะนะเพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องใช้ความอดทนอดกลั้นนะคะ หรือคุณอาจจะต้องพยายามที่จะควบคุมตัวเองนะคะ ต่อมา King of Cup นะคะ คุณอาจจะได้รับการช่วยเหลือจากใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ได้แก่ชาวราศี กรกฎมีนพิจิกนะคะ ที่อาจจะแบบหมุนเวียนเข้ามาช่วยคุณนะคะ อย่างเช่นคุณอยากจะได้โอกาสงานใหม่ๆ ก็อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งคนนี้ หรือไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงชาวธาตุน้ำก็ได้ที่จะมาช่วยสนับสนุน หรือพลิกฟื้นอะไรบางอย่างให้กับคุณนะคะ รวมไปถึงสิ่งใดก็ตามที่คุณรู้สึกว่าโหมันยากเหลือเกินน่ะในชีวิต มันยากเหลือเกินนะคะ เช่นอยากจะมีงานใหม่แต่มันยากเหลือเกิน ชีวิตนี้อยากจับเงินแสนไม่ได้จับสักที มันยากสำหรับคุณมาตลอดนะคะ แต่เมื่อเข้าสู่เดือนนี้เป็นต้นไปอะค่ะ สิ่งต่างๆ มันจะแลดูง่ายขึ้น มันจะแลดู smooth ขึ้น คุณจะได้นั่งบ้างแล้ว คุณไม่ต้องยืนตลอดเวลา คุณไม่ต้องพยายามทำบางสิ่งบางอย่างตลอดเวลา คุณจะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตของคุณพัดพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นค่ะ ตอกย้ำด้วย temperance นะคะกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง something jingle bell เอยใดบางอย่างเดินทางมาถึงคุณค่ะ Queen of Cup นะคะ คุณปรารถนานะคะ ปรารถนาให้ตัวเองมีความหวัง ปรารถนาให้ตัวเองได้มีชีวิตที่มีความสุขราบรื่นมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณเหมือนคิดอยู่ในใจนะคะ อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากเหลือเกินหรือมีแต่ความทุกข์ความท้อค่ะ คุณปรารถนาให้ชีวิตของตัวเราเองอะวิ่งหรือผลักดันไปสู่เส้นทางที่มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ จะเดินเติบโตได้อะไรประมาณนี้นะแม่หมอมองว่าสิ่งที่คุณคาดหวังนี้นะคะ กับความสุขสบาย ความรู้สึกที่มันสบายใจ ความรู้สึกเป็นตัวเอง ความรู้สึกอ่อนโยนเนี่ยกำลังจะเดินทางมาถึงคุณแล้วนะคะ ดวงชะตากำลังผันเปลี่ยนไปสู่เส้นทางที่ดีขึ้นนะคะ เอาล่ะนะคะ สุดท้ายนะคะไพ่บอกว่านะคะ คุณมีเรื่องในใจตอนนี้ให้คิดเยอะไปหมดเลยสำหรับชาวราศีธาตุลมนะคะ คุณอาจจะคิดเยอะกับเรื่องบางเรื่อง อาจจะอยู่ในช่วงของการต้องพยายามตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ คุณอาจจะพยายามเดินออกมาจากรักสามเศร้าเราสามคน การถูกทรยศหักหลัง การถูกแทงข้างหลัง การถูกเอาไปเมาส์มอย นินทาในทิศทางที่ไม่ดี หรือมีใครบางคนพูดจาแรงๆกับคุณทำร้ายจิตใจคุณนะคะ มันทำให้คุณคิดมากเหลือเกินนะแต่สุดท้ายนี้ค่ะ คุณจะสามารถเดินออกมาจากบางสิ่งบางอย่างที่มองว่าเดือนนี้คนราศีธาตุลมต้องเจอ แต่คุณจะสามารถตัดมันได้นะคะ หรือคุณจะเข้มแข็งเพียงพอนะคะ ที่คุณจะหยุดคิดและเริ่มไขว่คว้าหาโอกาสดีๆให้กับตัวเองค่ะ คุณจะเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะคะ มองว่าเดือนนี้ชาวธาตุลมค่อนข้างอ่อนไหวทางความรู้สึกนะคะ เพราะคุณอาจจะรับข่าวสารมาเยอะนะคะ หรือได้ยินเรื่องนั้นเรื่องนี้มาเยอะ ก็เลยอดคิดมากไม่ได้ ต้องอดทนค่ะฟันฝ่าตั้งสติเอาไว้นะคะ เราเรื่องราวต่างๆนี้จะผ่านพ้นไปนะคะ และรวมไปถึงสิ่งที่คุณอาจจะคิดมากหรือกังวลไปเองแม่หมอมองว่ามันจะมีโอกาสที่คลี่คลายไปสู่เส้นทางที่ดีขึ้นนะคะนะอย่าพยายามคิดมากนะคะ พยายามทำใจให้สบายและอยู่กับปัจจุบันนี้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ไพ่ผีฟ้าอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ ในเรื่องดวงชะตาของคุณคุณกำลังจะพบเจอกับอะไรนะคะ ต้องทำบุญด้วยอะไรถึงจะดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารอะไรนะคะ ว้าวดีมากเลยอะนะในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะได้พบเจอกับใครบางคนที่ยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือให้การสนับสนุนนะคะ หรือคุณจะได้พบเจอกับคู่นะคะ ที่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชู healing เยียวยาคุณนะคะ ให้คุณนำแบบไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น ในเดือนนี้ชาวธาตุลมนะคะ อย่าลืมหมั่นทำบุญสร้างกุศลนะกับองค์พระสงฆ์นะคะ หรือทำบุญเกี่ยวกับศาสนา ถวายสังฆทานถวายพระเพลนะ ถวายของเกี่ยวกับพระสงฆ์แล้วจะพลิกฟื้นดวงชะตาของคุณให้ดีขึ้นนะคะ ถ้าคุณมีความคิดอยากเสริมสวยอยู่แล้วทำได้เลยค่ะ จะยิ่งเปิดโหงวเฮ้งของคุณให้มากยิ่งขึ้นนะคะ การเสริมสวยของคุณนี้จะทำให้คุณเนี่ยมีเหมือนมีคนเข้ามา support หรือสนับสนุนคุณนั่นเองในอนาคตนะคะ พูดง่ายๆเลย ปัญหาที่คุณเจออยู่นี้จะมีใครบางคนเข้ามาช่วยแก้ไขหรือยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือค่ะ และขอให้คำทำนายดีๆนี้จงเกิดขึ้นกับทุกท่านที่อยู่ในราศีธาตุลมนะคะ